ทำไมมีมิจฉาทิฏฐิ ถึงมีคติ แค่นรกกับกำเนิดเดรัจฉาน แต่ไม่มีเปรตวิสัย แล้วเปรตวิสัยเนี่ยต่างออกไปจากต่างออกไปจากนรกกับกำเนิดเดรัจฉาน แบบไหนยังไงทำไม ทำไมเปรตวิสัยเนี่ยสามารถรับส่วนบุญได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมครับ ก็อันนี้พูดถึงคติคติเบื้องเบื้องล่างสามคตินะ คนที่มีมิจฉาทิฏฐิเนี่ย คนที่มีมิจฉาทิฏฐิเนี่ย พระองค์ตัดเรื่องของคติเขาสองอย่างอย่างที่พูดนั่นแหละก็คือนรกกับกำเนิดเดรัจฉานซึ่ง เราสงสัยว่าเอ๊ะทำไมไม่ได้เปรตด้วยจริงๆเปรตเปรตสูงสูงเกินไปสำหรับผู้ที่มีมิจฉาทิฏฐิ นะภพภพภูมินะภพภูมิไล่ตามลำดับความสูงนะเอาเอาจากต่ำล่างสุดมาก่อนเนี่ยสามคติล่างก็คือนรก มาสู่กำเนิดเดรัจฉานแล้วก็มาสู่เปรตเปรตเปรตเนี่ยสูงที่สุดในสามคติ ความต่างใช่ไหม ความความต่างที่ทำให้เปรตสูงกว่านรกและกำเนิดเดรัจฉานเนี่ย คือเปรตสามารถเปลี่ยนอัตภาพได้ นะครับเปลี่ยนสามารถเรื่องรับส่วนบุญเนี่ยโอเคอยู่แล้วนะครับเพราะเปรตเนี่ยเปรตจริงๆคำคำว่าเปรตเนี่ย อ่าก็หมายถึงผู้หิวโหย นะผู้หิวโหยผู้ที่ ตนีถี่เหนียวแล้วก็เป็นผู้อิจฉาริษยาอะไรอย่างเงี้ยนะ เป็นผู้ที่มีความตนีถี่เหนียวพวกนี้จึงจึงเป็นผู้ที่ อดอยากนะอดอยากเพราะเขาตนีถี่เหนียวเขาเลยไม่ได้รับส่วนบุญอะไรเลยถามว่าพอเอาง่ายๆ อาหารของเปรตไม่มีนะเราต้องทำอาหารไม่งั้นเขาก็อดอยากแต่อย่างนรกเนี่ย เขาทำกรรมไว้เขาก็มีอาหารของสัตว์นรกนะแต่อาหารเขาเนี่ย ไม่ค่อยน่ากินหรอก บางทีหิวๆก็เจอแบบ น้ำอะไรน้ำเด็กร้อนเนี่ยหิวใช่ไหมหิวก็เอาน้ำเด็กร้อนให้กินอะไรเงี้ยนั่นเป็นอาหารของเขาซึ่งมีแต่ความทรมานทุกทุกล้วนๆส่วนสัตว์เดรัจฉานเขาก็มีอาหารเขา เห็นไหมเขาก็อยู่ภพภูมิเดียวกับเราที่เราเห็นได้เนี่ย บางทีเราซื้ออาหารสุนัขอาหารแมวอาหารปลาให้เนี่ยเขาก็ได้อาหารกินหรือเขาไปหากินของเขาเองอะไรเงี้ย เขามีอาหารส่วนเปรตนี่ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของความตนีทีเหนียวความที่เขาไม่ได้ทำทาน ตัวความความความต่างใหญ่ๆคือเขาเปลี่ยนอัตภาพ นะ เหมือนกับพระสูตรเปรตของนางแม่ แม่ท่านพระสารีบุตรนะ ที่ที่มีเปรตตนหนึ่งกับเปรตนางหนึ่งมาหาท่านพระสารีบุตรแล้วก็ท่านพระสารีบุตรถามว่าท่านเป็นใคร นางเปรตก็ตอบว่าเป็นเป็นแม่ของท่านเมื่อชาติก่อน พี่พี่เล่าคร่าวๆนะพระสูตรนี้ก็นานละ แล้วคราวนี้เขาก็มามาหาท่านเนี่ยเพราะว่าเขาจะมาขอส่วนบุญ มาขอส่วนบุญ แล้วก็ท่านพระสารีบุตรก็เลย ได้ทำทานให้กับเพื่อนภิกษุด้วยกันที่เป็นพระอรหันต์อย่างเงี้ย แล้วก็คราวนี้ แล้วพอทำทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้เสร็จเนี่ย ท่าน เปรตที่เป็นแม่ของท่านพระสารีบุตรก็มาหาอีกที แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดไม่แน่ใจว่าพระโมคคัลลานะหรือท่านพระสารีบุตรเองเป็นคนถามนะจำไม่ได้ละว่าท่านเป็นใครเนี่ย คือ คือ มันไม่เหมือนกับเปรตตอนที่มาเจอท่านพระสารีบุตร คือจะเปลี่ยนเป็นสภาพเป็นนางฟ้าเลยอะไรเงี้ยมีมีออร่ามีแสงใส่ประดับอะไรที่แบบเหมือนเหมือนนางฟ้าทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยในในพระสูตรต้องไปอ่านดู ดูในพระสูตรเรื่องแม่เปรตแม่ท่านพระสารีบุตร ตัวนั้นจะเป็นตัวอธิบายเลยว่า ภพภูมิเปรต เขาสามารถที่จะเปลี่ยนอัตภาพได้ สองเขามีวิมานนะ ดูในพระสูตรจะมีจะมีวิมานวิมานของเปรตนางนี้เปรตนางนั้นอะไรเงี้ยเขาก็มีวิมานของเขา ก็คือเป็นเป็นภพภูมิที่สูงที่สุดใน ในตัวคติภูมิสามคตินั่นแหละ ก็น่าจะเห็นภาพได้มากขึ้นนะครับประมาณนี้ครับ